คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับบุคคลขี้เกียจสันหลังยาว และพวกที่มีข้ออ้าง รอเทวดาไปวันๆ
ซี้ปึ๊ก ซี้ปึ๊ก
สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการซี้ปึ๊ก วันนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผมทำเกษตรกรรมแล้วจน ทำเกษตรกรรมรอวันตายจริงหรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับผม ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับอภิศักดิ์กำเพนหรือน้องอั๋นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
น้องอั๋นครับ วันนี้พี่มีคำถามเยอะแยะมากมายอยากจะถามน้องอั๋น น้องอั๋นกลุ่มเกษตรอินทรีย์แม่ทาเนี่ยครับแม่ทาออร์แกนิก
ครับ
มันเริ่มต้นมาได้ยังไง
ก็จริงๆแล้วเริ่มมาจากพ่อแม่นะครับก็จริงๆถ้าย้อนไปนี่30กว่าปีตั้งแต่ปี29อะไรอย่างเงี้ยครับตอนผมเป็นเด็กๆเนาะ
นาน ครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการงานพัฒนามากกว่าครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ชุมชนบ้านนอกเนาะก็มีความยากจนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับครับ
NGO เข้ามาร่วมสนับสนุน ในการที่จะให้ชาวบ้านเริ่มวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเราจนเพราะอะไรแล้วเราจะหาทางออกกับมันได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาก็คือการทำเกษตรกรรมยั่งยืน ที่ผลิตที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เรียนรู้จากรุ่นนั้นมาเรื่อยๆคือมันค่อยๆส่งต่อแต่เมื่อก่อนยังไม่มีคนสนใจเนาะยังไม่มีคนพูดถึงออร์แกนิกหรืออินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราจะเริ่มตั้งแต่นั้นนะครับค่อยๆเพราะว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
เราวิเคราะห์รู้ว่าปัญหาหนี้สินมาจากการที่ทำเชิงเดี่ยว แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเป็นเกษตรกรทำงานหนักมากแต่สุดท้ายพอได้เงินมาเราไปจ่ายกับค่าปุ๋ยค่ายาค่าอื่นๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าพื้นฐานจริงๆค่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยครับมันจะต้องเริ่มผลิตเพื่อบริโภคก่อนครับ
คนพอนึกถึงเกษตรคนก็จะกลัวพยายามยิ่ง อย่างน้องอั๋นต้องถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นี่พยายามถีบตัวหนีเกษตร แล้วน้องอั๋นน่ะไปนึกยังไงถึงหันกลับมามองเกษตร
จริงๆผมชอบงานศิลปะตั้งแต่เด็กเนาะผมชอบ
อืมครับ
วิชาศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มองว่าเกษตรที่พ่อแม่ทำเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นๆถ้าอย่างชุมชนแม่ทาเนี่ยพืชเศรษฐกิจหลักตัวนี้เป็นข้าวโพดฝักอ่อน
ครับ อืมครับ ครับผม
แล้วก็เราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างเดียวเลยก็ไม่ค่อยมีคนกินข้าวโพดฝักอ่อนแต่ว่าที่พ่อแม่ทำเนี่ยเป็นเกษตรกรรมที่ผสมผสานกันตามฤดูกาลมันจะมีความหลากหลายและที่สำคัญคือมันเป็นอิสระในการผลิตในการปลูกอะครับเพราะว่าเราดูแลเรื่องซึ่งธรรมชาติอะไรเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นไม่ต้องมีคนมาสั่งแต่เราจะเป็นคนสั่งตัวเองว่าเราชอบกินอันนี้
ครับ ครับ
เราจะปลูกอันนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วก็มันทำให้พอโตขึ้นมาเรารู้สึกเราอยากทำอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ให้เทวดาช่วย
ใช่อารมณ์นั้นนะครับ
เออแล้วกลัวไหมไอการทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากตลาดไอเนี้ยนะสำคัญเลยเรื่องตลาด
ครับ ซึ่งตอนแรกเราอาจจะไม่ได้มองว่าตลาดนำอะไรเนาะแต่ว่าเราสนใจในเรื่องของ การที่เอาชีวิตรอดมากกว่าเรียกว่าการที่จะรอดอยู่ได้ยังไงกับสังคมชนบทแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออาหารเรามีอาหารกินที่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วมันเป็นความท้าทายว่ามันเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ช่วงแรกพ่อแม่ก็เคยเล่าให้ฟังว่ามันผลผลิตเสียหายหมดเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เราไม่เข้าใจฤดูกาลเราปลูกกะหล่ำปีในฤดูฝนอะไรเงี้ยครับเพราะมันไม่ค่อยชอบแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้เขาก็จดบันทึกว่าอ๋อ
ครับ
ประเทศเรามี3ฤดูร้อนฝนหนาวเอาแล้วต้องปลูกอะไรเขาก็ย้อนไปดูตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันทำให้รู้สึกว่ามันมีความท้าทายในการผลิตเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ พอเราได้กินนะครับคือจริงๆเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเรามองทุกคนว่าเป็นครอบครัวเราแม้กระทั่งผู้บริโภคทุกวันนี้เขาคือครอบครัวของเราเรามีอาหารที่ดีแล้วเราอยากส่งต่อของดีๆแบบเนี้ยไปให้คนอื่นๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่
ครับ
เป็นคุณค่ามากกว่าตัวมูลค่าครับ
มันเป็นการพึ่งพาธรรมชาติ
ครับ
ใช้ธรรมชาติมาช่วย
ใช่ใช่ครับ คือหลายคนมาถามเนาะอย่างทุกวันในเทคนิคทำยังไงแมลงดันโรคลงอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเราบอกว่าใช้ระบบนิเวศทั้งหมดแทบจะไม่ทำสารหมักใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
ครับ
คือเราเหมือนให้ธรรมชาติดูแลกันเองเหมือนในป่าครับช่วงเห็ดมันก็ออกอะไรมันก็ออกใช่
ให้ให้เทวดาเลี้ยง ครับ
มันก็มีกินกันไปบ้างแต่ว่า
ครับ
ถ้าเข้าใจฤดูกาลจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวแล้วเราไปดูที่แปลงครับก็จะเห็นว่าโอ้ผักมันงามได้ยังไงเพราะว่าฤดูกาลมันช่วยจริงๆครับ
ครับ แล้วทุกวันนี้นะครับการทำเกษตรของน้องอั๋นกับทีมงานเนี่ยครับมันโตไปถึงไหนละ
ก็
ไป
ไม่รู้จะเทียบยังไงเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อ่า ครับ
เราก็เห็นการพัฒนาการตั้งแต่เราเป็นเด็กขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าหลังจากที่เราร่ำเรียนในเมืองมาเราพอรู้จักคนข้างนอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตอนนี้เราก็เริ่มสื่อสารกับผู้คนภายนอกก็เริ่มไม่ใช่มีคนแค่บ้านเราละเริ่มมีต่างชาติเริ่มมีคนอื่นๆที่สนใจแล้วก็ในตัวภาษารุ่นพ่อรุ่นแม่จบป.4
ครับ
เขาก็สื่อสารด้วยมือประมาณนั้นแต่เราถือว่าพอไปร่ำเรียนเขาส่งไปเรียนมาละอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยก็พอสื่อสารกันได้บ้างดีกว่ารุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ขยับไปที่ทางที่เริ่ม
ครับ
ไม่ใช่แค่บ้านเราอะครับมันเริ่มไปไกลเป็นระดับโลกขึ้นแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันมากกว่าเราไม่ได้บอกว่าเราโตขนาดไหนแต่ว่ารู้สึกว่าการสื่อสารของเราน่ะมันเริ่ม
ครับ ครับ
ไปเข้าใจผู้คนแล้วก็มีสมาชิกเราอย่างพี่ปุ้ยเพิ่งกลับมาจากลาวอะไรเงี้ยครับต้นปีเพิ่งไปอเมริกามาคือไปแลกเปลี่ยนเรื่องเมล็ดพันธุ์ไปคุยเรื่องสิ่งที่ชุมชนทำแล้วก็ส่งตัวแทนไปแลกเปลี่ยนใครว่างช่วงไหนก็แบ่งกันเป้าหมายของตนเองน่าจะสำคัญที่สุดเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรอย่างผมไปเรียนในเมืองผมไม่ต้องการที่จะต้องไปทำงานในเมืองหรอกแต่ว่าผมใช้ตั้งแต่เด็กว่า
ครับ อืม
เราอยากจะเป็นอะไรที่เหมือนกับพ่อแม่แต่ณสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนเราอยากไปเรียนรู้ของจริงว่าในเมืองมันเป็นยังไงเขาทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเรียนรู้จากประสบการณ์จริงมันน่าสนุกกว่าแล้วเราชัดอยู่แล้วว่าพอจบเรากลับมาแน่ๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าจะมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวคือมันค่อยๆตามระยะทางแต่รู้สึกว่าจะต้องมาทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับงานของพ่อแม่ที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ทางกลุ่มพอใจแค่ไหน กับการเดินมาของเกษตรแม่ทาออร์แกนิคนะครับ
ครับ
คือเดินทางไปนิดในทิศทางที่ถูกต้องหรือยัง
ก็จริงๆแล้วถ้ามองว่าก็คือชัดที่สุดเพราะว่าเราตั้งเป้าคือหมายถึงว่าในสิ่งที่เราคุยกันเนาะเรียกว่าสโลแกนของกลุ่มเราก็คือเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้วิถีเกษตรกรรมยั่งยืนในการเลี้ยงชีพซึ่งมันก็จะมีเทคนิคหลักอื่นๆแตกต่างกันไปแล้วแต่ความชอบอย่างร้านเราตอนนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยใครที่ชอบ
ครับ
สไตล์นี้แนวนี้อะไรเงี้ยครับมีรวบรวมผลผลิต
ครับผม
ก็คือทำเป็น volume ใหญ่ส่งขึ้นห้างบ้างแล้วก็ส่งที่กรุงเทพบ้างขายส่งบางคนก็สนใจเนี่ยครับทำเมล็ดพันธุ์ทำเป็น
ครับ
product เรื่องของแปรรูปผลิตภัณฑ์คือมันแล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนผมว่า
ครับ ครับ
ก็มันแล้วแต่เนาะเราอยู่กัน
อืม
หลากหลายกันมากซึ่ง ทุกคนมันมีเหมือนว่าทิศทางเดียวกันใจไปทางเดียวกันนะครับแล้วมันเลยเราไม่ได้วัดด้วยตัว
อ๋อ
เรียกว่ามูลค่าที่เป็นตัวเงินแต่ว่ามันเป็นคุณค่าที่เราได้เจอกันนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันคุยกับพ่อแม่เลี้ยงดูญาติพี่น้องแล้วทางเหนือเราตอนนี้ครับที่แม่ทาก็ยังเป็นพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ยังอยู่กันระบบเครือญาติ
ครับ อืมใช่ใช่ ครับ อืม
งานกินแขกแต่งงานอะไรเงี้ยก็ช่วยกันขนโต๊ะขนเก้าอี้ผู้หญิงไปทำอาหารกัน
ครับ ครับ
คือรู้สึกว่าสังคมแบบนี้มันหายากแล้วก็
ครับ
มันเป็นเรียลจริงๆมันเป็นของจริงที่อยากมาต่อยอดทุกคนก็รู้สึกว่าพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่กันแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ วันนี้ product ของแม่ทาออร์แกนิกวันนี้นะครับ
ครับ
product ที่เป็นหลักในการเดินหน้าของแม่ทาออร์แกนิคคืออะไรครับผม
เป็นพืชผักครับพืชผักและผลไม้อินทรีย์ครับ
พืชผัก ครับผม
ซึ่งมันเป็นของสดเนาะที่นี่อาจจะแบบคือสดๆนี่เดี๋ยวจะไปเก็บในแปลงกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของพืชผักแล้วก็ตัวอีกอันนึงคือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราพยายามจะผลักดันกันทำขึ้นมาแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นอย่างตัวแปรรูปตัวอะไรเงี้ยมันก็เป็นของเสริมขึ้นมาเพราะว่า
ครับผม ครับ
มันเป็นสิ่งที่มันบางทีแบบของมันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ต้องมาแปรรูปแล้วก็อย่างตัวที่มีร้านจริงๆร้านนี่คือเราเรียกว่าเป็นห้องรับแขก
ครับผม
ของทั้งชุมชนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยคือคนสนใจอยากมาคุยงานเอาไปสหกรณ์ไปอบต.คือรู้สึกมันเป็นทางการนะครับ
อืม ครับ
แล้วคนยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ชอบในสไตล์ที่มันเป็นทางการขนาดนั้นแล้วก็เราเลยคิดว่า
ครับ
เปิดพื้นที่เป็นสเปซให้คนมาแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างข้างหลังเขาก็เป็นเพื่อนเราที่พอรู้จักแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยก็พาเพื่อนมาเยี่ยมกันอะไรเงี้ย
ให้น้องอั๋นแนะนำหน่อยครับว่าแปลงผักที่เรากำลังมาอยู่เนี่ย มันเป็นแปลงผักอะไรบ้างครับผม
ครับ ซึ่งเหมือนที่บอกนะว่าเราปลูกแบบผสมผสานนะครับข้างหลังก็จะมีเนี่ยครับมะไฟมีโอ้เยอะแยะครับมีผลไม้แล้วก็มีจะปลูกผสมไปเรื่อยๆครับช่วงนี้เป็นเมืองหนาวช่วงหนาวพอดีครับก็เรียกว่าเป็นผักเมืองหนาวครับอันนี้ก็จะเป็นพวก
ครับ ครับ
กระเทียมนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวช่วงฤดูร้อนใช่ครับแต่มันก็จะ
ครับผม คือยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
มีโรคแมลงคือ มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าแมลงก็จะกัดกินบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมันถ้ามันห่อไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็จะสวย
ครับผม
เราถึงขั้นมาจัดการหนอนครับช่วงตอนเช้าๆเพราะว่ากลางวันมันร้อนหนอนมันจะเข้าไปอยู่ข้างในหรือมันก็ลงดินแต่ว่าตอนเช้าๆมันออกมาอะไรเงี้ยเราก็เอามาบี้บี้มันได้หรือแม้กระทั่งนกอะไรเงี้ยครับมันก็จะมาจัดการได้หมดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ให้มันวงจรมันพึ่งพากัน
ไม่ครับ ใช่ใช่ครับก็
นกกินหนอน
ใช่ครับคือจริงๆแล้ว
ครับ
อะไรที่กินได้สิ่งมีชีวิตกินได้แล้วคนก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็จะได้ยินเสมอนะว่าแบบพอไปหลายๆที่อ่ะอันนี้เขาปลูกไว้
ครับ
แล้วสำหรับคนกินคนที่เจ้าของจะกินเนี่ยก็ไว้อีกที่หนึ่งอันนี้สำหรับขายอันนี้สำหรับไว้กิน
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าอย่างนั้นมันไม่แฟร์แล้วเรารู้สึก อะไรที่เรากินน่ะคนอื่นก็ต้องได้กินเพราะของดีเราก็อยากส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ แล้ววันนี้นะครับผมพืชผักปริมาณที่ส่งเข้าในตลาดนะครับมันเยอะมากขนาดไหนครับอ่านครับ
ครับ คร่าวๆนะครับที่เราอันนี้คือแค่ส่งไปอย่างของกรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
ก็อย่างสับปะรดนี่ปีล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 7-8 ตัน
อ
ที่เป็นออร์แกืนิกของเรานะครับแล้วก็กะหล่ำปีอยู่ที่ประมาณ
ม ครับ
11 ตัน
ครับ
อันนี้คืออันยังไม่รวมตลาดสีเขียวที่ไปขายกันเองอะไรเงี้ยอันนี้ที่เป็นแบบโดยคร่าวๆที่เราส่งให้กับทางที่อื่นๆที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ พืชผักผลไม้
ทางแล้วหรือบางคนก็ผักกาดปม
อ่านี่แหละ
คือมันจะแบบกลิ่นฉุนแต่ว่า
คนภาคกลางอาจจะไม่รู้จัก
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวให้กล้องดู ไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าผักขี้หูด
ทางเหนือนี้จะกินกันช่วงนี้แหละครับช่วงหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าตอนผมเป็นเด็กที่เขาปลูกยาสูบอะไรเงี้ยพืชหลังนาเนาะ
ทางเหนือ ครับ ครับ
ก็จะเริ่มมีผักพวกนี้เอามาแกงใส่ปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เราพิสูจน์ว่ามันปลอดภัยมันอินทรีย์นะครับ มันต้องกินได้ทันทีแต่รสชาติของมันจริงๆมันต้องเอาไปแกง
มัน ใช่ครับมันจะแบบเหมือนพวกวาซาบิ
ครับมันจะ
มันจะแบบ โอ้ขึ้นจมูกนิดนิดอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่ผมเองด้วยความที่พื้นเพเป็นคนเหนือเป็นคนที่นี่แหละ
ครับ ครับ
ก็มันจะชินกับกลิ่นรสชาติแบบนี้นะครับ เดินไปดูแปลงอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
บรอกโคลี สำหรับอย่างเด็กเราอย่างเด็กบ้านนอกมันถือว่าเป็นพืชแปลกถิ่นหรือเปล่า
ครับ แปลกครับตอนผมเป็นเด็กก็ยังแบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าตอนแม่เริ่มมาปลูกเราก็จะค่อยๆเห็นว่ามันโตขึ้นมายังไงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ เรารู้จักแต่กะหล่ำดอกเนาะ
ใช่ครับพวกกะหล่ำปีคือเราไม่ค่อยกิน
อืม
เหมือนตระกูลสลัดทุกวันนี้ที่สวนเราก็จะไม่ค่อยได้ปลูกมากเพราะไม่ค่อยกินแม่จะชอบปลูกผักกาด
ครับ
จอผักกาดแกงผักกาดที่ทางเหนือนี่ชอบคืออะไรที่เราชอบอะครับ
อืมครับ ครับ
เราจะปลูกเป็นหลักแต่อันนี้ผู้บริโภคเขาขอปลูกแค่หน่อยอยากกินเพราะปีหนึ่งเขากินได้คือเขาจะรอแค่ปีละครั้งอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเขาเข้าใจเลยว่า
อืม
มันตามฤดูกาลจริงๆมันไม่ได้สามารถจะออกได้ทั้งปีอะไรเงี้ยครับ
ผลผลิต ถ้าเทียบกับ สภาพความเป็นจริงมันได้ผล ดีแค่ไหนครับ
จริงๆผมว่ามันถ้าเราเข้าใจมันนะครับเราจะไม่ได้ซีเรียสเลยก็ คือถ้าปลูกอะไรไปเนี่ยมันก็ได้ผลผลิตอย่างเงี้ยครับบางอันมันก็ต้นเล็กบ้างบางอันก็ต้นใหญ่แต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ซีเรียสมันเราจะซีเรียสตรงที่รสชาติเวลาไป test หรือว่ากินเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันอร่อยเรารู้สึกว่าถ้ามันอร่อยจบแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
คือเทวดาดูแลเราอยู่แล้ว
ใช่
เราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็ดูแลเรา
ใช่ครับ คือถ้าเราดูแลกันเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเราจะไม่มีเรื่องโรคแมลงมากวนคือมันก็มีกินไปบ้างแต่ว่ามันจะไม่มีปัญหาว่า
ครับ
โอ้ยมันเสียหายทั้งหมดเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเชิงเดียวเราจะเห็นว่าผ่านมากะหล่ำปีมีผักขี้มีโน่นนี่นั่นมีหญ้า
อืม ครับ
<laughs> ผสมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ ในแปลงบรอกโคลีมันก็มี
อันนี้มันออกเอง
มะเขือเทศ
<laughs> เคยปลูกปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับเป็นมะเขือเทศเรียกว่าทางเหนือเรียกมะเขือส้ม
ครับ ครับ
มะเขือเทศพื้นบ้านลูกเล็กๆครับ
ก็คือหมุนเวียนไม่ได้แปลงนี้ต้องบรอกโคลีแปลงนี้ต้อง
อ๋อไม่ครับมันต้องเวียนครับเพราะว่า
ครับ
มันไม่สามารถจะปลูกซ้ำเดิมได้เพราะว่าถ้าอยากจะปลูกบรอกโคลีต่อเนี่ยไอเชื้อโรคหรือบางอย่างที่มันยังอยู่ในแปลงเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถมากินแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเอามันเริ่มแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเริ่มสับสน
อืม ครับ
ก็จะทำให้แบบอีกอันหนึ่งคือเทคนิคหนึ่งก็ง่ายๆครับก็อย่าปลูกซ้ำแปลงก็อาจจะเป็นผักชีไปหรือเป็นผักกาดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ น้องอั๋นครับเมื่อกี้พี่เห็นโรงเรือน
ครับ
เข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับโรงเรือนนี้จะปลูกตอนนี้เราเหมือนกันทดลองเนาะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเราก็ปลูกทั่วไปแต่ว่าคืออย่างช่วงฝนอะไรเงี้ยพวกสลัดพวกอะไรเงี้ยเราปลูกข้างนอกมันมีปัญหาเพราะว่ามันเน่ามันไม่ชอบแล้วฝนแรงมันก็ไม่สวยเราก็เลยคิดว่าเออทำโรงเพื่อสำหรับปลูกฤดูฝนแต่ถ้าต่างประเทศเขาจะเป็น
เข้าไปดูได้นะครับ ครับ ครับ
greenhouse ฤดูที่เป็นแบบช่วงหิมะตกหรืออะไรเงี้ยเขาจะปลูกข้างในคุมอุณหภูมิซึ่งบ้านเรานี่แบบจะใช้เฉพาะช่วงฝนช่วงอะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้ก็เป็นผักช่วงฝนเราทดลองปลูกแตงกวาปลูกอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลองไปดูกัน
ครับ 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 มันคือพัฒนาการต่อยอดอีกรุ่นหนึ่งจากปลูกธรรมดา
ครับ ใช่ใช่ครับก็ค่อยๆลองเรียนรู้
จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ เจนใหม่ลองไปดูครับผม ตอนนี้อยู่ที่โรงเรือนทดลองน้องอั๋นทดลองปลูกอะไรครับผม
ใช่ใช่ครับ ช่วงนี้มันหนาวเนาะก็พวกแตงพวกอะไรเงี้ยชอบฝนมากกว่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ทดลองปลูกแตงครับกะว่าช่วงฝนเนี่ยเราก็จะปลูกพวกสลัดพวกผักใบอะครับตอนนี้กำลังงอกก็จะเห็นได้เลยครับปุ๋ยหมักปุ๋ยหมึกอะไรเงี้ยคือจะเป็นซังข้าวโพดเก่าๆก็มาหมักผสมกันไปอะไรเงี้ยคือ
ครับผม ครับ อืมครับ อืม
จริงๆแล้วทำเกษตรอินทรีย์ให้มันง่ายๆเข้าไว้ครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรหวือหวาถ้าเราเข้าใจระบบธรรมชาติมันก็คือจัดการตัวเองแค่นี้เองครับ
คำว่าเกษตรอินทรีย์มันก็คือเกษตรพึ่งพาธรรมชาติ
ใช่ครับอย่างนั้นเลยครับผมว่ามันเรียนรู้เนาะเพราะว่าอินทรีย์คือเราเรียนรู้จากดินนะครับถ้าดินดีแล้วแบบทุกอย่างก็จะแบบดีตามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียนรู้กับมันไปครับว่าจะพืชพวกนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วอย่างทางเหนือเนาะเรียกว่า
ถูกไหมครับ ครับ ครับ ครับ
โขมแดงครับจริงๆถ้าคนอื่นมองเป็นวัชพืชแต่จริงๆแล้วแบบกินอร่อยมากธาตุเหล็กสูงมากอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บขายก่อน
ครับ เอาไปให้หมูก่อนเมื่อก่อน
ให้หมูต้องโตอีกนิดนึงอย่างเงี้ยคนกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเราอยู่ได้มันอยู่ด้วยกันได้นะอะไรเงี้ย
ครับ
ด้วยซึ่งเราไม่ได้วัดเอาเราไม่ได้เอาตัวเงินมาวัดเหมือนที่บอกครับว่าเราเอาคุณค่าของการใช้ชีวิตมากกว่าเรารู้สึกว่าความสุขนี่มันซื้อไม่ได้แล้วซึ่งเราสร้างกันขึ้นมาได้อันนี้น่าสนใจที่สุดที่เราคุยกันครับ
ครับวันนี้นะครับผมรายการซี้ปึ๊กต้องขอขอบคุณน้อง อดิศักดิ์กำเพนหรือน้องอั๋นเป็นอย่างมากครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ความมั่นคงของชีวิตไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมายมหาศาล กลุ่มแม่ทาออร์แกนิคได้แสดงให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงคือการที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขครับผมรายการซี้ปึ๊กต้องขอขอบคุณกลุ่มเกษตรอินทรีย์แม่ทาหรือกลุ่มแม่ทาออร์แกนิคเป็นอย่างมากครับผมอย่าลืมครับผมสาระดีๆแบบนี้กดติดตามที่ช่องซี้ปึ๊กกดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook ซี้ปึ๊กนะครับผมเสาร์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาระดีๆที่ไหนอย่าลืมติดตามครับผม